เลยนะ
อ่าเข้าประเด็น เข้าประเด็นเลย
<coughs> ก็ก็โอเคครับก็ปกติดีครับ ก็เออวันไทยเราไปไหนกันนะ อยู่อยู่บ้านเลยครับวันไทยเอ๊ะไปไหนนะ
ไปไหน
กิจกรรมของหนุ่มโสดวาเลนไทน์ทำอะไร
<laughs>
เออมีทำอะไรไหมครับ
ก็อยู่กับแม่อยู่กับหมาแหละครับ คือทุกวันนี้ก็คือมีแค่นี้เองวนอยู่แค่นี้ไม่อยู่กับแม่ อยู่กับหมาก็อยู่กับนะเอ่อออฟฟิศอยู่กับงานครับ
อืม
ปีนี้ก็แบบเป็นโสดๆเนาะมีความเหงาหรือมีอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไม่ได้สดๆเออมีอะไร
จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ถือว่ามันจะโสดหรือมันจะมันก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะที่บางทีเราโสดเรามีความรักอะไรประมาณเนี้ยมันก็ผ่านช่วงเวลาการมีชีวิตคู่ใช้เวลามาแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าโสดกับความมีคู่มันก็มันก็เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่เราไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากนัก แต่ถามว่าในเวลานี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเอ่องานแล้วก็เรื่องของการดูแลสิ่งต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวซะมากกว่า
มี moment ความคิดถึงไหมครับแบบว่าเช่นแบบปกติแล้วคือก่อนหน้านี้เราต้องแบบว่าต้องมี moment กินข้าวหรือซื้อดอกไม้ของขวัญให้
มีสัก
อืม
เอ่อคนรักอะไรอย่างนี้
ได้กับ
ก็จริง ๆ คนเราที่มีความผูกพันกันมาในความรู้สึกดีๆเรายังมีให้กันอยู่เสมอ วันโอกาสดีๆต่างๆ เราก็ยังระลึกถึงเสมอครับ
อืม
ยังมีส่งดอกไม้ให้ใครบ้างไหมคะปีนี้
ไม่มีครับปีนี้ปีนี้ไม่มีให้ใครครับครับ
หรือได้ได้รับจากใครบ้างไหม
ได้รับจากใครมีไหม
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีแบบคุณแม่ไปซื้อให้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
เซอร์ไพรส์หรือใครมีแอบแบบซ่อน
ไม่มีครับไม่มีเลย
อืม
มีแต่ซื้ออาหารหมาครับ ใช่วันวันไทยไปซื้ออาหารหมาครับ
ตอนนี้ก็ยัง happy อยู่กับที่อยู่กับคุณแม่แล้วก็อยู่กับน้องหมาอยู่เหมือนเดิม
จริง ๆ มันก็เรียกว่าเป็นเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตในแบบที่เราเราใช้เวลาในปัจจุบันซะมากกว่าถามว่า happy ไหมมันก็เรามีความสุขกับทุก ๆ เรื่องทุก ๆ อย่างที่เราเป็นณเวลานี้ครับ
มันมีบางจุดนะคะ
อืม
ที่รู้สึกว่ามันเหงาอะไร
มันอยากมีคุย
ไม่ไม่ได้มีความเรื่องของเหงา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอ เราโตขึ้นมากแล้วนะครับ เราก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องทำมีงานต่างๆ ที่ต้องคิดประมาณนี้ครับ
อย่างเหมือนเขาบอกว่ายิ่งโสดแล้วยิ่งฮอตแบบ
เนื้อ
เออโสดแล้วฮอต
เนื้อหอม
หอมอะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนมีข่าวกับคนนู้นที่คนนี้ที
อันนี้จริงไหมครับ
ก็ไม่มีนะคือพี่คือจริง ๆ พี่ไม่ได้เป็นข่าวใคร พี่เนี่ยไม่ได้มีอะไรใคร แต่คนอื่นเนี่ยมีกับพี่มากกว่า คนที่มีหมายถึงว่าเรื่องของข่าวเพราะจริงๆเราอยู่ชีวิตใช้ชีวิตปกติมากๆครับ
อ่ะ อย่างล่าสุดเห็นข่าวไหมคะพี่อั้มที่มีข่าวกับคุณทรายอ่ะ
อะไรนะครับ
ทรายไหมครับ
อ๋อครับ
อ่าคุณทราย
ก็เห็นนะ ก็มีคนส่งมาให้ ก็ต้องบอกว่าพี่ก็มีผัวมีลูกแล้วเนอะ <laughs> จะลงอะไรกันก็ก็อยากให้ดูละเอียดกันนิดนึง
ไม่แรง
คือก็เข้าใจได้แหละบางทีคนอาจจะมีการ เอ่อคิดกันไปนะ เมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เป็นไร แต่เข้าใจถูกแล้วให้แก้ไขกันนิดนึงครับ
จริงๆหลายคนว่าไปสนิทกันได้ยังไงแบบเหมือนแบบไปหาเสียงหรือไปทำอะไร
คนละเวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออคนละแบบ
คือคือพี่ไปอุดรบ่อย ถ้านักข่าวหลายคนก็จะรู้ว่าพี่จะมีพระอาจารย์ที่เอ่อนับถือมาใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ่อในระยะหลายเอ่อเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพื่อนนักแสดงก็จะไปที่อุดรค่อนข้างบ่อยฉะนั้นพี่ก็เลยรู้จักกับเพื่อนๆที่อุดร รวมถึงทางพี่ทรายเองคุณทรายเองเนี่ย เวลามีงานต่างๆ ก็จะคอยดูแลแขก ดูแลเพื่อนๆที่ไปจากกรุงเทพ ก็เลยจะรู้จักกันตามงาน งานที่งานกุศลงานวัดและงานบุญครับ
แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสไปเรียกว่าช่วย
ช่วยหาเสียง
หาเสียงช่วงหนึ่ง
เสียงด้วย
ก็คือจริงๆเรามองว่าด้วยความที่ผมเดินทางไปอุดรบ่อยใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่เมืองอุดรเป็นอย่างไรจนทุกวันนี้แล้วก็เราก็เห็นไอ้เพื่อนเราเนี่ยพี่เราที่รู้จักกันเนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้เคยบอกอะไรเลยแล้วเราก็เลยมองว่าถ้าเราถ้า จังหวัดเนี่ยมีคนที่ตั้งใจทำงานมีคนทั้งผลักดันการทำงานที่ดีจริงๆมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปช่วยแนะนำไปช่วยบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรบ้างในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น
เรียกได้ว่าเป็นกระบอก
เราได้คุยกับทางนั้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้คุยกับทางคุณทรายไหม
หลังจากมันเป็นข่าวกันมาแล้ว
เออได้คุยกับ
ข่าวได้คุยกัน
อะไรอย่างนี้
คุณทรายไหม
ก็มีไลน์คุยกันนะมันก็จะมีไลน์กลุ่มเพื่อนนะนะเขาก็ไลน์บอกอืมดังมากเลยนะตอนนี้อะไรประมาณนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่นึกถึงผัวก็ถึงลูกเขาเลย
เออเออ
<laughs> ลงกันเนี่ยครับ
เห็นไหมคะที่เขาออกมาแก้ข่าวไปแล้ว
คือเขาก็บอกเขาก็เข้าไปเขียนนะนะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเอ่อทั้งสามีของทางคุณทรายเองเนี่ยผมก็รู้จัก เวลาไปงานบุญกันก็ไปกันตลอด ลูกเขาก็เรียกผมอาอ้ำอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นนะแล้วตีความไปแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสื่อในโซเชียลทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเอาเรื่องหนึ่งไปต่อเรื่องหนึ่งค่อนข้างไวแล้วก็ไม่ฟังสิ่งอื่นสิ่งใดเพราะฉะนั้นวันนี้คือถ้าพี่มีโอกาสพูด ตรงนี้นะก็บอกว่าให้เข้าใจให้ถูกเถอะแล้วบางทีอย่างในทุกวันนี้เราสื่อเราเจริญก็จริงแต่อยากให้ความคิดเราเจริญตามสื่อให้ทันไม่ใช่ว่าเรื่องหนึ่งฟังแล้วเสร็จปุ๊บเราเขียนไปเพราะว่ามันมีคนเดือดร้อนเราลองนึกถึงสามีเขาเนอะนึกถึงลูกเขาเนอะนึกถึงเวลาเขาต้องไปตอบเพื่อนๆเขาว่าอ้าวมันใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วทำไมถึงมีเรื่องราวแบบนี้ครับ
เพราะว่าฝั่งเขาเรียกได้ว่าก็ถูกผลกระทบเหมือนกันเวลาเขาจะพูดถึงอะไรเรา
ก็เรียกว่า
อะไรนะครับ
เป็นผลกระทบ
เพราะเรียก
มีฝั่งก็เจอผลกระทบเหมือนกัน
ผลกระทบ
คือจริงๆไม่เขาก็ไม่ได้มีผลกระทบหรอกเพราะว่ามันทุกคนมันรู้อยู่แล้วอ่ะคนเป็นร้อยเป็นพันคนที่เราเดินทางไปมาด้วยกันใช่ไหมครับจากจังหวัดที่ที่เราไปไปทำบุญเนี่ยทุกคนก็คือมองว่าบางเรื่องก็มองว่าเป็นเรื่องตลกบางเรื่องก็มองเป็นเรื่องขำเราก็เข้าใจได้นะในเรื่องการเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อมันจบตรงเท่านี้ไม่ไปพูดต่อไม่ไปความคิดตัวเองไปทำร้ายคนอื่นผมว่ามันก็จะไม่มีอะไร
แต่ในในมุมซีเรียสของทั้งตัวพี่อั้มเองแล้วก็ตัวพี่ตายเองก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีก็ก็เข้าใจได้นะคือเขาบอกว่ามันก็เป็นข่าวนะคนสมัยนี้คือขอให้แบบมีข่าวมีเรื่องราวพูดไปก็พร้อมที่จะต่อความยาวไปเรื่อยก็มองเป็นเรื่อง เป็นเรื่องตกใจนิดนึงปนขำนิดหน่อยประมาณนั้นครับ
กลัวเป็นมีอีกไหมถ้าแบบผู้หญิงเข้ามาใกล้หรือไปทำ
เวลาไปสนิทสนมกับใครอะไร
เออ
อะไรอะไร
แล้วแบบ
กับใครเดี๋ยวกลัวเป็น
อย่างเงี้ย
กังวล
ข่าวอะไร
คือพี่ถึงบอกไงว่าตอนนี้พี่อยู่แค่อยู่กับหมากับแม่เนี่ย
ไหม ก็พอแล้ว
เออ
แล้วมีข่าวกับพี่อีก
เออ
คือตอนนี้เพื่อนเนี่ยไม่กล้าคบแล้วนะ
เออ
ใช่เหมือนแบบใครใกล้เราก็เป็นแบบเจนนี่
เป็นข่าวหมดเลย
ล่าสุดก็
นี่
เออ
คือคุยกับพระอาจารย์ที่อุดรเนี่ยก็คือคุยกันในกลุ่มลูกศิษย์ท่านก็บอกเออเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าพระอาจารย์ก็ต้องระวังแล้วนะเดี๋ยวจะมีข่าวกับผม ท่านก็แซวเล่นๆอะไรประมาณนี้
กังวลไหมคะพี่อั้มพอเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่กับใครแล้วเราก็เป็นข่าวอยู่ตลอด
มีไม่กังวลเลยครับไม่กังวลขอแค่ว่าเข้าใจผิดได้ใช่ไหมครับเข้าใจผิดได้เราก็คุยกันบอกแล้วก็แค่ให้เข้าใจอะไรที่ อาจจะมีการพูดกันไปแล้วเนอะขอโทษกันได้คนในโซเชียลเองก็เหมือนกันคำขอโทษไม่ผิดนะครับเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษกันได้ไม่มีปัญหา
แสดงว่าพี่อ้ำก็ไม่ได้กลัวไม่มีคนคบ
อย่างก่อนนะ
ก็ไม่มีคนคบอยู่แล้วครับไม่
พี่อั้มเหมือนก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าสมมติมีแบบนี้อีกอาจจะฟ้องหรือจะดำเนิน
ครับ
เออ
คดี
หรือมีใครกล่าวหากล่าว
มันมีไหม
พวก
หา
เกรียน
เกรียนพวก
อะไร
คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยที่มา
เกรียนคีย์บอร์ด
ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันเนอะอะไรที่มันไม่เกินเลยเกินไปเราก็มองว่ามันก็มันก็เข้าใจกันได้แต่อะไรที่เหนือเกินความเข้าใจมันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ณวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆเรื่องก็ก็เก็บข้อมูลไว้ก็ดูว่าบางอันเนี่ยมีการเราบอกไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราเก็บข้อมูลด้วยกันเก็บรายละเอียดเก็บเพจเก็บชื่อต่างๆไว้ใน list ทั้งหมด ครับ
นี่แสดงว่าพี่อ้ำเก็บไว้ใน
เริ่มมีการปรึกษาทนายด้วยไหมคะ
อะไร
ฮะ
เริ่มมีการปรึกษาทนายด้วยไหม
ปรึกษาทนายอะไรบ้างหรือยังพี่
ไม่ได้ไม่ได้แค่ปรึกษาทนายเราปรึกษาทุกมุมเลย เพราะเราก็ต้องมองว่าสื่อสมัยนี้ คือคน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรานะพี่นะรับได้พี่นะรับได้แต่พ่อแม่ครอบครัวเราครอบครัวคนรอบข้างล่ะ บางทีเขารับไม่ได้พวกนี้มันเจอผลกระทบ แล้วเราก็มองว่าอีกอย่างทุกทุกข้อความมันต้องมีความรับผิดชอบในเมื่อสื่อทุกวันนี้ในเมื่อคุณกล้าพิมพ์กล้าเขียนคุณเขียนโดยไม่มีชื่อตัวเองกล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดนั้นไหมถ้าไม่กล้าอย่าพิมพ์อย่าเขียน
เขาบอกพี่อั้มครับไปชิมลางหาเสียงเออช่วยเหลือหาเสียงมาแล้วทีนี้คนเลยสงสัยว่าสนใจลงหาเสียง
ครับ ผมไม่ไม่ไม่เลยครับ
สนใจลงการเมืองท้องถิ่นอะไรเองมาเอง
ไม่ไม่เคยมีเลย
สนใจไหม
ไม่เคยมีเลยครับไม่ได้เคยสนใจเลยครับ
ไม่มีในใจเลยเหรอครับ
ไม่มีเลย
ครับ ไม่ชอบยังไง
อ่ะ ไม่ชอบไม่ใช่เวเออ
แต่ไปช่วยเพื่อนมานะ
คืองานยังเยอะอยู่ตอนนี้ครับงานยังเยอะอยู่เยอะอยู่หลายอย่างเลยครับ
อ๋อ
แล้วถ้างานลดลงล่ะคะ
แสดงว่าถ้าเคลียร์งานได้
เออแล้วถ้างานลดลงอ่ะมีโอกาสจะ
ฮะ
เออถ้างาน
ได้เห็นพี่อ้ำใน
อาจจะไม่เป็นสิ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ถนัดสักเท่าไหร่ครับครับ
แต่ช่วยเหลือเพื่อนๆหาเสียงได้อะไรอย่างนี้โปรโมทได้
ไม่เหลืออันนี้ได้เนาะ
ก็งี้ช่วยเพื่อนไปช่วยงานต่างๆที่เราทำได้ไปอะไรประมาณนี้ครับ
พี่พี่พี่อ้ำคะสุดท้ายแล้วไอ้หลักฐานที่เคยโพสต์กันมาคือพี่อั้มแคปเก็บไปหมดแล้วใช่ไหมคนเดียว
อยู่ที่แฟ้มขนาดนี้ครับ
โอ้
โอ้ ไม่ใช่น้อย
จ่อใช่ไหมพี่อ้ำจ่อฟ้องแน่
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็คือเอาเป็นว่าเราก็ดูเป็นเรื่องไปเรื่องมาว่าอะไรที่มันเหมาะอะไรที่มันพอเข้าใจ
ช่องใหญ่ก็มีช่องใหญ่ก็มี
ก็ไปแต่ในอีกทีหนึ่ง
กันได้แต่อะไรที่มันมันเกินเลยเกินไปจริงๆ
เออ
ก็ต้องไปพิสูจน์กันด้วยเรื่องของกฎหมาย
เกินเลยมันคือยังไงคะพี่อ้ำคือคอมเมนต์แบบ
เออ
บอกเดี๋ยวเขารู้ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาเลี่ยงเดี๋ยวเขา
อ
ใช่เดี๋ยวเขาเรียก
เลี่ยงครับ
อ่ะเขาเลี้ยงโอเค
เดี๋ยวเขาเรียก
เดี๋ยวเขาเลี่ยงครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้ำครับพี่เชิญถ่ายรูปนะครับ
ย้ำให้น้องอินเสิร์ต